ค่ะเชื่อว่าโชว์ต่อไปเนี่ยถูกใจสายฝอแน่นอน
สายฝอเออ
เพราะว่าสายฝอเนี่ยก็ต้องคู่กับความเป็น high school แบบว่าตัวร้ายหรือว่า high หรือว่า high school แบบใสๆนะคะไม่ว่าจะ
อ๋อ
high school แบบไหนนะคะ วันนี้นะคะ เรามีมาให้ทุกคนแน่นอนกับการแสดง American Cheerleader ค่ะ แบบผสมผสานยิมนาสติก โดยจะมีไฮไลท์คือการต่อตัวด้วยค่ะ
โอ้โห คือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ จะเท่จะ slay จะน่ารักขนาดไหนค่ะ ขอเสียงทุกคนนะคะ ปรบมือให้กับ CU POM POM
Don't believe it, just don't believe it, just don't believe it, just watch.
รอเธออยู่ก็ไม่รู้ทำไมไม่มาทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะถ้าน้องเป็นคนเนี้ยมันก็คงพอใจนะ รีบๆเอางี้ว่ามาดิทำตีมึนนะแต่มันก็ไม่ไหวปะโถไอ้โถไอ้โถอะไรจะมาเป็นพันครั้งละเนี่ย นี่บอกให้แม่มาขอ ไอ้เราก็รอรอรอจนจนอ่อนใจ ไอ้โถ นี่บอกให้แม่มาขอ ไอ้เราให้รอรอจนจนมองตาตกใจ
อ่าขอเสียงให้กับ CU POM POM ค่ะ โอ้โห